เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ลงพื้นที่ช่วยเหลือเกษตรกร ในจังหวัดสุรินทร์ ผ่านโครงการผสมเทียมโค โดยชุดผสมเทียม สถานีผสมเทียม หน่วยพัฒนาคุณภาพชีวิต หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ ระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ให้บริการผสมเทียมโค จำนวน สิบห้า ตัว และติดตามลูกโคเกิดแล้วถึง เก้า ตัว เกษตรกรได้รับประโยชน์ ยี่สิบเอ็ด ครอบครัว ครอบคลุม สิบสอง ตำบล ในพื้นที่อำเภอกาบเชิง อำเภอสังขะ และอำเภอปราสาท การพัฒนาด้านปศุสัตว์นี้ เป็นกลไกสำคัญในการเพิ่มรายได้ ยกระดับคุณภาพชีวิต และเสริมสร้างความมั่นคงทางอาหาร ให้กับครอบครัวในพื้นที่ชายแดน แม้ต้องเผชิญกับความท้าทายจากสถานการณ์ชายแดน แต่โครงการยังคงเดินหน้าเพื่อประโยชน์สูงสุดของประชาชน ขอบคุณภาพและข่าว จากฝ่ายกิจการพลเรือน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ สิบเอกธนาชัยพรหมบุตร เรียบเรียงข่าว จากสิบเอกสมสกุลเภสัชชา ตัดต่อภาพ รายงาน จากกองบังคับการ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่
คุณเจ้าหน้าที่ นอ ปอ คอ ห้าสี่ ที่มาตรวจท้องวัวที่ผสมให้ขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่นพคห้าสี่ที่มาผสมวัวให้วันนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเจ้าหน้าที่นปคห้าสี่ที่มาล้วงตรวจท้องวัวให้ขอบคุณมากครับ